สวัสดีตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม EP นี้ก็ เหมือนเดิมครับ พาเหล่าเซียนครับวันนี้เรามีเซียนมาด้วย2คนครับ ยามบ่วงคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้เรามีเซียนฝึกหัดมาด้วย2คนนะครับ เด็กปั้นครับเด็กปั้น เซียนเอิร์ธกับเซียนแบงค์
เราเต้
เคยไหมคนเดียว หมายแรกยังไม่โดนครับ
ได้แต่มุนเหรอ
ไปกันต่อหมายที่2
อันแรงจำเกียมาฮะ
ตอนนี้ยังเป็นเซียนฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่ได้ตัวหนึ่งแล้วจะแต่งตั้งให้เป็นเซียนครับผม
ขึ้นทางแล้วนะ
เอาแล้วครับผม เซียนเราจำไม่ได้ว่าใส่ไว้ตรงไหนบ้าง มีชนบ้างไหมเซียน
ไม่เลยไม่มี
ไม่มีขยับเลยครับ แห้วแน่ๆครับวันนี้ ตอนมาใส่นี่อย่างมั่นใจ พอตอนมายามนี่ คนละเรื่องกันเลยครับ จะได้เตียก
เนี่ยมันเปิด
มันเปิด มันเปิดก็ส่งสัญญาณแล้วอะนิ่งครับ ถ้าละเอาชันผู้ชมกินเอง
หน่อยเจ๊เยยเอ้ยอันนี้ตรา
ฮะ
โอ้นี่นังกร
นิ่ง
นิ่งเลยครับ
ใส่เพิ่มตัวจริง
นี่ที่ละตุกปากงาโบเลย
เฮ้ยดักรอบนี่คือนี่ดองเตียกนะ โอ้โหนิ่งหมดเลยนิ่งหมดเลย ปานซีเต้ยืนไงนะ
บานจกคลิปเต้
บานจอกเต้คลิปนี้ไงนะ เซียนเอิร์ธไม่ได้เกิดไม่ได้แจ้งเกิดหรอก ไม่มีหนูคลิปก็ไม่ได้ลงครับ นี่อะไรมาเฮ้ย นี่ เผาเลิงนี่
โอ้น่าใช่ครับแต่
นิ่ง ต่อมือเฮ้ย กระเริ่มจริง ได้ยังรุกกันเลย
คนชาเรื่อง
จะมาตุก มือไงนะที หนูมันไม่ออกเลยครับ
ละพอดเขาได้หรอ
ล้างเถอะล้างแตร่ต่อหน่วยล้างเตียกกี่เล่า หน่วยปทองบานดอกตุยเฮยหน่วย
นะ
หน่วย
หลักเลย
บรรยายแล้ววะ
ฮะ
บรรยายคลิปแล้ววะ
เรียนบรรยายสิถ้า
เกิดพิธีกร
จะถ่ายคลิป
นี่มือข้างในสั้นวะ
นะ
นี่ข้างใน นิ่ง ตรงนี้ก็นิ่งโอ้หนูมันไม่ออกจริงๆครับ สงสัยหนูมันจะเหม็นหำเซียน อันนี้มืออันนี้
เฮ้ย
กัดจวลกันเลยละเลย
ก็ดี
ปันกาเลยเตอโดนเตี้ยงเคยเฮ้ย
นุ้ยเตี้ยนู้
อยู่ดีเหมือนเดิม เฮ้ยปลาเล่าอย่างเงี้ย
เห็นไหมครับ
จิโร่ดองเตี้ยงเกิง
นะ
จิโร่ขมุกเนาะ
นะ เอือละคน
เอาจำไม่ได้ครับว่าใส่ตรงไหนเอาครับเซียนเราครับ นี่
โอ้นูตุกเรา โอ้กันนับนะ
คนใส่หาไม่เจอครับคนไม่ใส่เห็น <laughs>
ไม่ใช่
ต่อแบ่งจุเต้า แบ่งเดินติงกลอยกลองแบ่งอีล
ย่อ
เฮ้อีเลย ใครก็งมเคยละมอร์
อันนี้เยอะแล้วครับโอ้นี่คือฮะ
เราเลย คนแต่เราอ้อมเตียนให้มันเจ๊งมันเตียนวะ หนูมันไม่วิ่ง มันไม่ออกมันก็เลยไม่โดน อะไรนี่จุลเอิร์ดมาเรียบอันนี้ละ ยังไงมีชนไหมทางนู้น หลังนี้มีชนครับ แต่ว่าไม่โดน ตามกันต่อครับ อ้าวหาไม่เจออีกแล้ว ชนเหรอ
ชน
ชนแล้วก็ซ่อมไว้ รอไหม
เฮ้ยฟังเลย
เอาเลยลือสิ ต่อจบไล่ปีเล็กเลย ตับถาพบาดอกตุ้ยให้ได้ปะ
หัก
<laughs> สงสัยจะแห้วครับงานนี้ เซียนฝึกหัดเราจะได้รับตราเซียนไหมครับวันนี้ นาซิงเหรอวะ
ยังมาได้เลย
มือสัญลักษณ์วะ แกรู้สัญลักษณ์เคยเลย อยู่ดีเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมนะครับผม
<laughs> ไม่ขยับเลย
นะครับ
โนรีบละจวลตรงนี้มีชนครับ นี่
โอ้นี่
เว้ยก็มันเต้าอ่ะมันตู้แกแท้เลยวะ สงสัยจะหนูตัวเล็ก เพราะว่าถ้าตัวใหญ่มันไม่น่ารอด ตรงนี้นู้นเตียก จวลเลยจูไว้ก็มันเต้าอ่ะอืด <laughs> แก
มันรูดนะ
ซ่อมแซมซ่อมแซม สงสัยเวีย โจลเสมอจมอยจมอยเวียถอย
เออ
เวียจูมตอลกอ โอ้ยเอามาให้ดูเลยสิมันเป็นยังไง นี่ครับ
น่าจะบังกาแฟ เจอแบง เตะแบง
กัน กันเจอกันพอไงเนาะ
เตะเลย
เปื่อยอ่ะ
เพื่ออะไรไป
อ๋อพอแล้ว
อ๋อฮะ สวยงามครับผม
ไปต่อ ตรงนี้ล่ะ
ยังอยู่ครับ
ไป นุสเตียกนังพร้อม
อืม
นิ่ง เนี่ยแท้เสร็จแล้วตัก นุเราจอนุเคยเตียกเลยเนาะ
โอเคครับ
ไม่ก็เริ่มเท่าละจอ
นาก็มเลง
เฮ้ย พอเท่าเม็ดจ้ะนุหนึ่งกีมนู่นเนาะ เอ๊ ไม่มานเลยครับ
เนี่ย
บานซีเต้ชำนี่ บานโฮบเต้ไม่เอาบางปูน คือเฮ้ย
ที่ไหน นู้
นี่
เดี๋ยวเขา
ถ้ายังดักเจอที่นี่ได้ปะ ถ้ายังดักเจอที่นี่ได้ปะ ทางเราบ้านดักท่ะ
แดงแต่ยังเด้อสนุก
ตัวเมื่อวะ ยังไม่มีผลงานเลยนะครับ ไม่ผ่านครับเซียนเรายังไม่ผ่านครับ ตอนนี้ยังเป็นแค่เซียนฝึกหัดเหมือนเดิม ยังไม่มีผลงานครับ ตำแหน่งเซียนยังไม่ได้ครับ
คุณเหรอ
ตามกันต่อครับผม เซียนฝึกหัดก็กลับไปแล้วนะครับไม่มีผลงานสักแต้ม ตอนนี้ผมใส่ไว้วันก่อน เราลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงานไหม หลังนี้ นิ่งครับผม มีชน น่าจะหนูเล็ก หลังนี้ นิ่งครับ นิ่ง ดูทางมันครับ แต่หนูไม่น่าจะใหญ่มากครับ เต็มที่ก็รุ่นกลางๆนิ่งครับ ดูทางมันวิ่งครับ หลังนี้ นิ่งครับผม หนูไม่ออกเลย สงสัยมันเป็นช่วงเดือนหงายครับ ฟ้ามันไม่มืดมันสว่างหนูอาจจะไม่กล้าออก ตรงนี้ หาไม่เจอครับ หาไม่เจอหาไม่เจอ โอ้ยนี่ครับมาพันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่อยู่แล้วครับ สงสัยจะตัวใหญ่ครับ คันบ่วงก็ไม่เห็นครับ สงสัยหมาจะคาบไป โอ้แย่ครับแบบนี้ หมาคาบไปแน่ๆครับ หายไปทั้งบ่วงแบบนี้แสดงว่าหมาแน่นอนครับผม เนี่ยผมน่าจะดักไว้ตรงนี้ หายครับไม่เหลือ เมื่อวานตรงนี้ได้ไป1แต้ม โอ้ยเสียดายมากครับ ตามต่อครับผม หมายตรงนี้ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เนี่ยดูจากทางวิ่งแล้วหนูน่าจะรุ่นนี้ครับผม เนี่ยไม่ใหญ่มากครับรุ่นกลางๆ เอาจนได้ครับ หายไปหนึ่งหมานหนึ่ง ก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับผม หนูรุ่นกลางครับกำลังมันครับรุ่นนี้ นี่ครับผม1แต้มครับ ต่อครับผม เมื่อวานนี้ตรงนี้ผมก็ได้ไป1แต้มนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ นะครับเมื่อวานติดตรงนี้ครับผม ทางมันลงมาจากตรงนี้พอดี ตรงนี้นิ่งครับ ตรงนี้ก็ นิ่งครับผม ต่อตรงนี้ครับผม หมายที่เคยโดนกระแต หลังนี้ นิ่งครับ ตรงนี้ก็นิ่ง ตรงนี้เคยได้หนูไปตัวหนึ่งนะครับ นิ่ง นิ่งครับผม นิ่งครับผม ไอ้ตรงนี้ อ้าวเรียบร้อย <laughs> แต้มที่สองหมานแล้วครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับผม มันหมานครับผม ไรล่ะมูมู เจออะไร เจออะไร เอาขุดเข้าไปขุดเข้าไปเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะเอา <laughs> ปล่อยมันครับผม ปล่อยให้มันขุดไป อันนี้เป็นผลงานที่ได้เมื่อวานนะครับ เนี่ย รุ่นเล็ก2ตัวครับ ผมจะเอามาขุนไว้ให้มันโต ใส่ท่อไว้ครับ ของเมื่อวาน2แต้มไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผม ส่วนของวันนี้ก็2แต้มครับ ตัวใหญ่1แล้วก็รุ่นกลาง1ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้2 บวก 2เท่ากับ4ครับผม โกโก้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 อ่ะ อ่ะ อ่ะ วันนี้ฝึก2ตัวเลยอ่ะให้ดม2ตัวเลยวันนี้ ดมไว้ดมไว้ฝึกไว้ รอติดตามกันนะครับว่า โตไปแล้วเจ้าโกโก้มันจะเป็นหมาพรานได้หรือเปล่าติดตามกันครับผม หนูอยู่นู่น หนูอยู่นู่นเออ <laughs>